11 ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว ข้อที่ 1 คือในน้ำมันมะพร้าวจะมีสารที่ชื่อว่า MCT oil นะครับ จริงๆมันย่อมาจากน้ำมันสายกลาง น้ำมันสายกลางเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำมันสายยาวส่วนใหญ่อย่างเช่นในน้ำมันถั่วเหลืองในน้ำมันหมูเนี่ยความยาวก็อาจจะประมาณมีคาร์บอนประมาณ 10-12 ตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราทาน MCT oil ที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นสายกลาง ซึ่งความยาวอาจจะอยู่ในช่วงประมาณคาร์บอน 7 ตัวทำให้สามารถเผาผลาญได้ง่ายกว่า เอาไปเป็นพลังงานได้ดีกว่า ดังนั้นบางคนก็อาจจะใช้ประโยชน์ส่วนนี้ ข้อที่ 2 คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีงานวิจัยแล้วว่าส่งผลต่อโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจน้อยกว่าเมื่อเทียบกับน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูทั่วๆไป ข้อ 3 คือเพิ่มการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวมี MCT oil เนี่ยแล้ว MCT oil มีงานวิจัยว่ามันช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญได้มากกว่า น้ำมันชนิดอื่นๆประมาณ 2% ดังนั้นถ้าคิดต่อวันก็อาจจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ประมาณ 120 แคลอรี่ต่อวัน ข้อ 4 คือช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราบางชนิดในร่างกายนะเวลาที่ร่างกายรับประทานน้ำมันมะพร้าวก็จะย่อยสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า lauric acid และจะช่วยมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อโรคต่างๆ ที่เป็นภัยกับร่างกาย ข้อ 5 คือช่วยลดความหิว ดังนั้นบางคนก็เลยประยุกต์โดยการทานน้ำมันมะพร้าวใส่เข้าไปในกาแฟดำหรือทานน้ำมันมะพร้าวราดเข้าไปบนสลัดผักเป็นต้น ข้อ 6 คือช่วยลดอาการลมชัก แต่ควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนรับประทานนะครับ ข้อที่ 7 สามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดีที่ชื่อว่า HDL และลดระดับไขมันเลวที่ชื่อว่า LDL ได้ จริงๆแล้วตัวไขมันของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไตรกลีเซอไรด์ดังนั้นก็อาจจะเพิ่มไตรกลีเซอไรด์ในบางคนถ้ากินโดยที่ไม่ออกกำลังกาย ดังนั้นควรออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะครับ ข้อ 8 ช่วยลดผิวแห้งหรือภาวะที่เรียกว่าผื่นแพ้ผิวแห้งได้ ดังนั้นบางคนอาจจะรับประทานเข้าไป หรืออาจจะทาในบริเวณที่เป็นผิวแห้งก็ได้ ข้อ 9 ช่วยปกป้องผิวจากแสง UV ได้ 20% แต่บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบน้ำมันมะพร้าว ผมก็เลยใช้วิธีการดัดแปลงสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวใส่เข้าไปในกันแดดที่ชื่อว่าเพียวไว้ ดังนั้นจะได้คุณสมบัติทั้งข้อ 8 และข้อ 9 เลยก็คือ เวลาที่เราผสมเข้าไปในกันแดด SPF 50 PA 3 บวกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราปกป้องแสงแดดได้เท่า SPF 50 ด้วย PA 3 บวกด้วย แล้วเสร็จปุ๊บก็จะสามารถได้คุณสมบัติในการทำให้ลดผิวแห้งได้ด้วยดังนั้นใครผิวแห้งก็เหมาะกับกันแดดเพียวไว้นะครับ ใครที่สนใจกันแดดเพียวไว้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยการพิมพ์คำว่ากันแดดใต้โพสต์นี้นะครับ แล้วก็สอบถามแอดมินใน inbox ได้เลย ข้อ 10 คือยับยั้งแบคทีเรียในช่องปาก ในกรณีที่เพื่อนๆใช้น้ำมันมะพร้าวกลั้วปากจะช่วยทำให้สารที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากได้ ข้อ 11 คือ บำรุงสมองโดยเฉพาะคนที่เป็นอัลไซเมอร์ในคนไข้อัลไซเมอร์เราพบว่าสมองของเขาเนี่ยนำน้ำตาลไปใช้ได้ไม่ค่อยดีถ้าเรารับประทานน้ำมันมะพร้าวเข้าไปน้ำมันมะพร้าวจะถูกเปลี่ยนเป็น ketone body แล้ว ketone body เนี่ยจะเป็นพลังงานสำรองให้กับสมองได้อีกทางหนึ่งสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้ในคลิปนี้สามารถแชร์ได้นะเพราะหลายคนอาจจะคิดว่าน้ำมันเป็นโทษแต่พอฟังคลิปนี้เสร็จจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วน้ำมันสามารถเป็นประโยชน์กับร่างกายได้ถ้าเราใช้ในปริมาณที่ถูกต้องและถูกวิธีปกติน้ำมันมะพร้าวจะเริ่มต้นที่ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวันสำหรับใครก็ตามที่อยากจะรับประทานมากกว่านี้ควรปรึกษาคุณหมอโรคประจำตัวก่อนนะใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะเพราะถ้าใครเข้าใจว่าน้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์ก็จะเริ่มใช้น้ำมันมะพร้าวมากขึ้นแล้วก็จะลดน้ำมันที่เป็นโทษกับร่างกายเช่นน้ำมันจากถั่วเหลืองน้อยลงรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ